อ่ะครับสุดท้ายนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่อยู่ในเรื่องของการกำหนดราคาในสังคมไทยนะครับก็คือส่วนของการเข้าแทรกแซงราคานะครับซึ่งเป็นบทบาทของรัฐบาลนั่นเองนะครับรัฐบาล การเข้าแทรกแซงอ่ะสองเรื่องนี้เราเรียนไปแล้วนะครับ กลยุทธ์กับปล่อยตามกลไกราคาแล้วก็เรื่องที่สามการเข้าแทรกแซงราคานั่นเองนะครับ การแทรกแซงและควบคุมราคาโดยรัฐบาล นะครับ การเข้าแทรกแซงและควบคุมราคาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นนะครับในระบบเศรษฐกิจที่เป็นระบบผสมนะครับแล้วก็ค่อนไปทางทุนนิยมนะครับง่ายๆก็คืออย่างประเทศไทยนั่นเอง นะครับก็คือจะมีทุนนิยมอัตราส่วนมากกว่านะครับแล้วก็มีของรัฐบาลนะครับไอ้พวกไฟฟ้าประปารถไฟอะไรพวกนั้นเนี่ยนะครับซึ่งถ้าเป็นของที่เป็นในส่วนของเอกชนเองเนี่ยนะครับในส่วนที่เอกชนดำเนินกิจกรรมเองเนี่ยนะครับรัฐก็จะไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรนะครับยกเว้นบางกรณีเช่นนะครับราคาสินค้ามันสูงเกินไป นะครับทำให้ผู้ซื้อเนี่ยได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือแม้แต่บางครั้งเนี่ยนะครับระดับราคาสินค้ามันต่ำเกินไปนะครับทำให้ผู้ขายเกษตรกรอะไรเงี้ยนะครับ ผู้ใช้แรงงานอะไรพวกนี้นะครับได้รับผลเสียก็ไปรัฐก็เลยต้องเข้ามาแทรกแซงนั่นเองเพราะฉะนั้นความจำเป็นก็คือเป็นการแก้ปัญหานะครับช่วยเหลือผู้ซื้อ นะครับช่วยเหลือผู้ขายอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปรู้กันว่ามันมีกี่ประเภทนะครับแต่ละประเภทเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันแรกกันก่อนนะครับก็คือการกำหนดราคาขั้นสูงนะครับการกำหนดราคาขั้นสูง maximum price control เนี่ยนะครับ ก็เป็นการกำหนดนะครับราคา อันนี้จำไว้ก่อนนะครับเป็นการกำหนดราคาให้ต่ำกว่าจุด E นะครับ กำหนด ก็คือจุดดุลยภาพนั่นเองนะครับถามว่าทำไมต้องกำหนดให้ต่ำกว่าจุด E นะครับเราไปดูกันก่อนนิยามมันก่อนนะครับการกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยนะครับก็เป็นการช่วยเหลือนะครับในภาวะที่สินค้าเนี่ยมันขาดแคลนมากนะครับเป็นภาวะสงครามภาวะเงินเฟ้ออะไรพวกนี้นะครับซึ่งภาวะพวกนี้นะครับมันจะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยนะครับสูงมากเลยนะครับเพราะว่าเห็นไหมสินค้ามันขาดแคลน อ่าพอสินค้าขาดแคลนเนี่ยราคามันจะสูงมากเลยนะครับและนี้พอราคาสูงผู้ซื้ออ่าคนคนที่เป็นผู้บริโภคอุปโภคทั่วไปเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนก็คือถ้าเป็นณจุด E เนี่ยเห็นไหมครับจุดดุลยภาพเนี่ยนะครับสมมติราคาน้ำมันพืชก็แล้วกันนะครับอ่ายกตัวอย่างเช่น น้ำมันพืช น้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับน้ำตาล เห็นไหมจากกราฟเนี่ยนะครับณระดับราคาหกสิบบาทคือราคาดุลยภาพเนี่ยนะครับ น้ำมันพืชเนี่ยขวดละหกสิบบาทนะครับซึ่งมีผู้ซื้อสิบห้าขวดนะครับ ก็คือขายหมดพอดีแหละนะครับแต่ว่าภาวะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผู้ซื้อเนี่ยนะครับ ผู้ซื้อบอกว่าราคามันสูงเกินไปนะครับหกสิบบาทเนี่ยซื้อไม่ไหว นะครับเพราะฉะนั้นรัฐหนึ่งเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเข้ามาแทรกแซงนะครับ แทรกแซงคือมีการกำหนดราคาน้ำมันพืชใหม่นะครับเป็นราคาขั้นสูงนั่นเองนะครับสมมติว่ารัฐบอกว่า ต่อไปนี้นะครับน้ำมันพืชเนี่ยจะต้องขายไม่เกิน สี่สิบบาทสมมติขายไม่เกินสี่สิบบาทกูจะลากไปที่สี่สิบบาท อ่าเนี่ยก็คือการกำหนดราคาขั้นสูงนะครับก็คือ ห้ามขายน้ำมันพืชเกินกว่าสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเกินสี่สิบบาทเนี่ย ถือว่าผิดกฎหมายนะครับให้สูงสุดแค่ราคาสี่สิบบาทนะครับ และทีนี้พอเกิดนะครับมีการกำหนดราคาใหม่ที่สี่สิบบาทเนี่ยนะครับมันเป็นการกำหนดราคาที่ต่ำกว่าจุด E หรือจุดดุลยภาพนะครับมันจึงเกิดภาวะหนึ่งขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าภาวะใต้จุด E เห็นไหมเนี่ยนะครับใต้จุด E เรามาพอดกราฟดูนะครับ ใต้จุด E คือมีผู้ซื้อเนี่ยนะครับเส้น D มีผู้ซื้อยี่สิบนะครับแล้วก็มีผู้ขาย ผู้ขายอยู่สิบด้วยกันนะครับสิบ เห็นไหมนะครับ D มันมากกว่า S นั่นเองนะครับก็คือมีการซื้อมากกว่ามีการขายเขาเรียกว่าภาวะอุปสงค์ส่วนเกินนะครับ อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะครับอุปสงค์ส่วนเกินก็คือสินค้ามันขาดตลาดนั่นเองนะครับคนซื้อเยอะคนขายน้อยครับ สินค้ามันขาดตลาดนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับรัฐเนี่ยจะมากำหนดราคาแค่ว่า กำหนดเลยนะครับสี่สิบบาทห้ามขายเกินสี่สิบบาทอย่างเดียวแล้วก็รัฐไปเลยไม่ได้นะครับรัฐก็จะต้องรับผิดชอบในการกำหนดนโยบายแบบนี้ด้วยอ่ะ พอกำหนดราคาสี่สิบบาทเนี่ยนะครับมันเกิดภาวะสินค้าขาดตลาดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐก็จะต้องแก้ปัญหานะครับ รัฐก็จะต้องแก้ปัญหานะครับ ดังนี้ครับอ่าหนึ่งก็คือ มีการ เพิ่ม S หรือว่าเพิ่มการขายนั่นเองก็คือมีการนำเข้า น้ำมันพืชจากต่างประเทศมากยิ่งขึ้นครับ นำเข้า น้ำมันพืชครับ จากต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่ม S นะครับเพราะว่า S ในตลาดเนี่ยมันน้อยเห็นไหมนะครับ S ในตลาดมันน้อยนะครับก็ต้องเพิ่ม S เข้ามาก็คือนำเข้า น้ำมันพืชจากต่างประเทศมาบ้างนะครับ ทำให้มีการเขาเรียกว่ามีจำนวนเพียงพอต่อการบริโภคนะครับ ส่วนที่สองคือการดำเนินนโยบายแบบ ลดลดดีนะครับลดดี ลดดี ก็คือลดปริมาณการซื้อนั่นเองก็คือการจำกัดการซื้อนะครับ อ่านะครับ เช่นช่วงที่น้ำตาลราคาสูงมากนะครับ ตอนที่น้ำมันพืชราคาสูงมากเนี่ย ถ้าเข้าไปในโลตัส เข้าไปในแมคโครอะไรเนี่ยนะครับ เขาจะมีการจำกัดการซื้อนะครับว่า อ่า บอกว่าครอบครัวนึงเนี่ยซื้อได้ไม่ไม่เกินสามขวดนะครับ อ่า ครอบครัวนึงซื้อน้ำตาลได้ไม่เกิน อ่า สองกิโล สามกิโลอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นการจำกัดการซื้อนะครับ จำกัดการซื้อเพราะว่า คนอื่นจะได้เอามามาซื้อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าพอราคาถูกแล้วอยากจะซื้อไว้คนเดียวกักตุนไว้คนเดียวไม่ได้ อันนั้นผิดกฎหมายนะครับ ก็จะต้อง ซื้อตามจำนวนที่รัฐกำหนดไว้นะครับ คนอื่นจะได้ ได้อะไรได้บริโภคด้วยนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยพอมีการจำกัดแบบนี้เนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ย คนมันต้องการเยอะๆนะครับ สมมุติน้ำมันพืชเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราแม่เราเป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นเนี่ยนะครับ จำกัดให้ซื้อน้ำมันพืชแค่สองขวดเนี่ยไม่สามารถมาทอดลูกชิ้นขายได้ใช่ไหมนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่ลำบากนะครับ แล้วทีนี้ก็เลยเกิดเป็นทางเลือกที่มันผิดกฎหมายขึ้นมาก็คือการ ก็คือการซื้อสินค้าที่มีราคาสูงกว่าที่รัฐกำหนดเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็นลักษณะตลาดมืดนั่นเองนะครับ ตลาดมืด เดี๋ยวเล็กนิดหนึ่งนะครับ ตลาดมืด อืมนะครับ ตลาดมืดก็คือตลาดที่มีการขายเนี่ยนะครับ เกินกว่าราคาที่รัฐกำหนดนะ สมมติรัฐกำหนด สี่สิบเนี่ยในตลาดมืดบอกว่าจะขาย ฉันมีสินค้านะ ฉันจะขาย ห้าสิบ ฉันจะขาย หกสิบ ก็ได้ เจ็ดสิบ ก็ได้ อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งไอ้พวกนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่บางครั้งก็ผู้บริโภคก็ต้องจำยอมจะต้องซื้อไปนะครับ เพราะมันมีความจำเป็นอะไรจริงๆอะไรเงี้ยพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่า ลักษณะนะครับการกำหนดนโยบายแบบไหนของรัฐนะครับ ที่ทำให้เกิดตลาดมืดก็ตอบเลยว่าเป็นการกำหนดราคาขั้นสูงนั่นเองนะครับ นะครับ การกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยเราจะเห็นว่าเห็นไหมนะครับ มันเป็นการช่วยเหลือผู้บริโภคนะครับ ช่วยผู้บริโภคครับ อืมนะครับ การกำหนดราคาขั้นสูงก็คือกำหนดให้ต่ำกว่าจุด E นะครับ เห็นไหมมันจะตรงกันข้ามกันอยู่นะครับ ขั้นสูง แต่ต้องกำหนดให้ต่ำกว่าจุด E นั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ทีนี้มันจะมีอีกหนึ่งนโยบายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นนโยบายที่ตรงกันข้ามกันนะครับ ก็คือเรื่องของการกำหนดราคาขั้นต่ำนะครับ กำหนดราคาขั้นต่ำก็คือมีการกำหนด ราคาเนี่ย นะครับ ให้สูงกว่าจุด E ครับ ราคานะครับ สูงกว่าจุด E นะ ทำไมถึงกำหนดให้สูงกว่าจุด E นะครับ การกำหนดราคาขั้นต่ำนี่ก็คือการการันตีรายได้ของผู้ขายนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะช่วยในการ เขาเรียกอะไรนะครับ ในช่วงที่ผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยนะครับ ถ้าปล่อยตามกลไกราคาเนี่ย ราคามันถูกเกินไปนะครับ ราคามันถูกเกินไป เกษตรกรผู้ขาย ข้าวขายยางนะครับ ขายมามันสำปะหลังอะไรพวกนี้นะครับ เดือดร้อนบอกว่าราคาตามกลไกตลาดเนี่ยมันราคาต่ำเกินไปนะครับ รัฐก็เลยจำเป็นจะต้องมีการกำหนดราคาขั้นต่ำขึ้นมานะครับ หรืออีกประเภทหนึ่งอีกการขายประเภทหนึ่งที่เราจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือการขายแรงงานนะครับ ซึ่งการกำหนดนโยบายแบบนี้เช่นการกำหนด ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ค่าแรง ขั้นต่ำ นะครับ เหมือนประเทศไทยเนี่ยกำหนดค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นการกำหนดราคาขั้นต่ำเช่นเดียวกันนะครับเราไปดูว่าเป็นยังไงกันนะครับ สมมติสมมติเขาบอกว่านะครับ ราคายางพาราเนี่ยตอนนี้ ชาวสวนยางเนี่ยบอกว่านะครับ ปล่อยตามกลไกราคานะครับ ดูในภาพเนี่ยนะครับ ยางพารากิโลละหกสิบบาทครับ ขายได้สิบห้าโลนะครับ ขายได้สิบห้ากิโล แล้วทีนี้ชาวสวนยางบอกว่า ไม่ไหวครับรัฐบาลนะครับโลละกิโลละหกสิบบาทเนี่ยอยู่ไม่ไหวนะครับ อยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือหน่อยนะครับ รัฐบาลก็บอกโอเคจัดไปครับ ก็ดำเนินนโยบายการกำหนดราคาขั้นต่ำสมมติกำหนดราคาขั้นต่ำของ ยางพาราไว้ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทอ่ะผมก็ลากเลยแปดสิบบาทครับ แปดสิบบาท ก็คือการรับซื้อน้ำยางเนี่ยนะครับ จะต้องไม่ราคาต่ำกว่าแปดสิบบาทนะครับ คุณจะขายแปดสิบห้าคุณจะรับซื้อแปดสิบห้าก็ได้ รับซื้อเก้าสิบบาทก็ได้ นะครับ แต่ว่าต้องห้ามต่ำกว่าแปดสิบบาทนะครับ ถ้าขายเจ็ดสิบไม่ได้ ขายหกสิบไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่ารัฐกำหนดไว้แล้วว่าจะมีการกำหนดนะครับ ราคาขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องขายที่แปดสิบบาทนะครับ แล้วทีนี้พอแปดสิบบาทเนี่ยเราไปดูว่ามันเกิดภาวะอะไรขึ้นมานะครับ เราก็ไปดูที่จุดตัดมันนะครับแปดสิบบาทตรงนี้คือเส้น D ครับ ณ ราคาแปดสิบบาทเนี่ยนะครับ มีความต้องการซื้อยางพาราสิบกิโลนะครับ ในขณะที่มีความต้องการขายเนี่ยนะครับ อ่ายี่สิบกิโลกรัมนะครับ มันจึงเกิดเป็นเขาเรียกว่า นะครับ อุปทานส่วนเกินนั่นเองนะครับ อุปทานส่วนเกิน หรือว่าสินค้ามันล้นตลาดนะครับ ล้นตลาด ล้นตลาด ก็คือมีผู้ขายเยอะนะครับ เพราะราคามันสูงไงครับ นะครับ ตอนแรกอะ ราคามันหกสิบบาทเองนะครับ แล้วทีนี้พอขึ้นมาแปดสิบบาท คนขายก็อยากจะขายน้ำยางเยอะอ่ะคนซื้อก็อยากจะซื้อน้อยครับ เพราะราคามันสูงครับ มันก็เลยเกิดเป็นภาวะสินค้าล้นตลาดขึ้นมาครับ และทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ พอสินค้ามันล้นตลาดมาเนี่ย รัฐเนี่ยจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามากำหนดราคาเสร็จแล้วก็วิ่งกลับไปอะไรเงี้ย รัฐก็จะต้องช่วยเหลือด้วยในภาวะที่สินค้าล้นตลาดนะครับ ช่วยยังไงบ้างล่ะนะครับ สมมุติรัฐนะครับ รัฐ รัฐจะต้องช่วยยังไงนะครับหนึ่งคือรัฐนะครับจะต้องรับซื้อนะครับ ผลผลิตไว้เองครับ ไว้เองนะครับ รับซื้อผลผลิตไว้เองนะครับสมมติเหมือนในกรณีที่มีการ กำหนดราคาขั้นต่ำของข้าวนะครับเป็นนโยบายจำนำข้าวในช่วงของประเทศไทยยุคหนึ่งนะครับมีการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับรัฐก็จะต้องจ่ายเงินให้กับชาวนานะครับแล้วก็เอาข้าวไปเก็บไว้ในโกดังนะครับแล้วก็เอาไปขายต่ออีกทีหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันก็คือรัฐก็รับซื้อนะครับยางพาราไว้นะครับเอาไปเก็บไว้ในโกดังแล้วก็เอาไปขายต่อนั่นเองนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่ารัฐบอกว่ารัฐเนี่ยนะครับ ไม่อยากจะนะครับ ไม่อยากจะ รับซื้อไว้นะครับก็คือจะให้ต้องให้ผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ต้องให้ผู้ผลิตเนี่ย ลดการผลิตลงนะครับ สนับสนุน นะครับ ส่งเสริมให้มีการลดการผลิตครับ การผลิตลงครับ ก็คือเป็นการลดดีนั่นเองนะครับลดดี ขออภัยลด S ครับไม่ใช่ลด D นะครับ ก็คือพอลดการผลิตเนี่ยก็ลดการขายนั่นเองนะครับซึ่งนโยบายพวกนี้เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อย make sense นะครับเพราะว่าเหมือนสมมติเราเป็น เราเป็นชาวสวนเนี่ยนะครับรายได้ของเราคือการ การขายผลผลิตอะไรพวกนี้นะครับทีนี้พอมาส่งเสริมให้ลดเราก็ไม่มีรายได้นะครับรายได้เราก็จะลดลงอะไรเงี้ยนะครับ อ่าครับอีกภาคอีกส่วนหนึ่งครับก็คือการกำหนดเขาเรียกว่าเป็นการกำหนด นะครับก็คือการจ่ายเงินอุดหนุนนั่นเองนะครับจ่ายเงินอุดหนุน จ่ายเงินอุดหนุนนี่ยังไงนะครับสมมติอันแรกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวคุณลบอันนี้ก่อนนะครับลบเกี่ยวกับการส่งเสริมให้ลดการผลิตก่อนให้พวกนี้ อันนี้จะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่นะครับ จ่ายเงินอุดหนุนอ่ะเดี๋ยวลบลบก่อนนะครับลบก่อนสมมุติว่านะครับ กรณีแรกก่อนนะครับที่รัฐเนี่ยรับซื้อผลผลิตนะฮะ ศูนย์ครับศูนย์ รับซื้อผลผลิตไว้เองเนี่ยนะครับ สมมุติรัฐกำหนดบอกว่ากำหนดที่แปดสิบบาทนะครับ แปดสิบบาทเนี่ยนะครับเมื่อกี้มีผู้ซื้อใช่ไหมครับ มีผู้ซื้อสิบครับส่วนมีผู้ขายเนี่ย ขายยี่สิบครับ อ่าเพราะฉะนั้น มันจะมีส่วนที่เหลืออยู่อีกสิบครับที่ไม่มีใครซื้อนะครับที่ตลาดไม่ซื้อรัฐก็ต้องซื้อไว้เองเพราะฉะนั้นรัฐก็ซื้อเก็บไว้เอง สิบกิโลนะครับสิบกิโล แล้วทีนี้สิบกิโลกิโลละแปดสิบบาทก็ต้องจ่ายเงินแปดร้อยใช่ไหมอ่ะนะครับจ่ายแปดร้อยเพื่อรับซื้อไว้นะครับ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในโกดังนะครับเก็บไว้ในโกดังแล้วก็เอาไปขายต่อก็อาจจะมีโอกาสได้เงินกลับมานะครับแปดร้อยเนี่ยจะมีโอกาสได้เงินกลับมาสำหรับรัฐนั่นเอง นะครับ อ่าส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับ รัฐบอกว่า ไม่อยากจะไปซื้อยาง แล้วก็มาเก็บไว้โกดัง แล้วก็ไม่อยากเอาไปขายต่อเพราะมันเสียเวลาครับ รัฐก็เลยบอกว่างั้นจ่ายเงินอุดหนุนไปเลยดีกว่านะครับ อุดหนุนให้ประกันราคายางนี่แหละ แปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าให้เราเนี่ยไปขาย ในตลาดเอาเองนะครับ ไปไปขายตามกลไกตลาดเอาเอง ส่วนต่างเนี่ยเดี๋ยวรัฐจะออกให้อ่าคือยังไงนะครับ อ่าสมมุติว่าเขาบอกว่านะครับ รัฐบอกว่า รัฐเนี่ยจะประกันราคา แปดสิบ บาทนั่นแหละนะครับ แต่ว่าให้ชาวสวนยางเนี่ยไปขายเอาเองนะครับ ขายเอาเองก็คือได้กิโลละ หกสิบ บาท ขายได้ สิบห้า กิโลใช่ไหมครับ อ่านี่คือตามกลไกเลยนะครับ ให้ชาวสวนไปขายแบบตามกลไกนี้นะครับ เดี๋ยวรัฐจะจ่ายส่วนที่ต่างให้ นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยนะครับ ชาวสวนก็จะได้เงินมาแล้ว หกสิบคูณสิบห้า ก็คือ เก้าร้อย บาทใช่ไหมนะครับ อันนี้ชาวสวนยางได้นะครับ ชาวสวนได้ แล้วก็รัฐก็จะจ่ายเงินทบไปให้ส่วนที่เหลือนะครับ ก็คือรัฐบอกว่าประกันกิโลละ แปดสิบ ใช่ไหมนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือรัฐจะจ่ายตามไปให้นะครับ ก็เท่าไหร่เนี่ยนะครับ อันนี้มันต่างกันอยู่ ยี่สิบ ครับ ยี่สิบ คูณด้วย สิบห้า ก็เป็น สามร้อย ครับ โอเค อ่า สามร้อย บาทนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นรัฐก็จะจ่ายส่วนที่เป็น สามร้อย บาทเนี่ยตามไปให้นะครับ เพราะว่าจะการันตี แปดสิบ ใช่ไหมครับเนี่ยการันตี แปดสิบ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนโยบายแบบจ่ายเงินอุดหนุนเนี่ยรัฐจะต้องจ่าย สามร้อย บาทนะครับ แต่ สามร้อย บาทเนี่ยจะไม่ได้กลับมาแล้วนะครับ รัฐจ่ายปุ๊บก็คือหายไปเลยนะครับ ส่วนถ้าแบบรับซื้อไว้เก็บไว้ในโกดังแล้วไปขายต่อเนี่ย รัฐยังมีโอกาสได้กลับนะครับ มีโอกาสได้กลับ อืม อ่า นั่นคือเรื่องของการกำหนดราคาขั้นต่ำนั่นเอง นะครับ โอเค งั้นสรุปอะไรอีกทีนะครับ อันนี้ช่วยเหลือผู้ขายนะครับ ช่วยผู้ขาย อ่า เดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีนะครับ สรุปอีกที นะครับ อ่า การแทรกแซงของรัฐเนี่ยนะครับ จะมีด้วยกัน สอง ลักษณะนะครับ ก็คืออันแรกก่อนคือการกำหนดราคาขั้นสูงนะครับ การกำหนดราคาขั้นสูงเนี่ยก็คือกำหนดราคาใหม่นะครับ ให้ต่ำกว่าจุดดุลยภาพเดิมนะครับ ก็คือมีเป้าหมายหลักคือเพื่อช่วยผู้บริโภคนะครับ มันเป็นภาวะที่สินค้าราคาสูงเกินไปก็เลยต้องการที่จะช่วยผู้บริโภคให้ซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงนะครับ แต่ทีนี้พอรัฐมาแทรกแซงทำให้ราคามันถูกลงเนี่ย มันเลยเกิดภาวะนะครับที่มีการซื้อมากกว่าการขาย ก็คือปริมาณการซื้อมากกว่าปริมาณการขาย ก็คือเป็นอุปสงค์ส่วนเกินนะครับ ก็คือสินค้ามันขาดตลาดนั่นเอง พอสินค้าขาดตลาดรัฐก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ก็คือมีการนำเข้านะครับ ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเข้ามาเพิ่มนะครับ จะทำให้มีการขายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็คนจะได้รับสินค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการจำกัดดีบ้าง สมมติลดดีก็คือจำกัดการซื้อนะครับ ในครัวหนึ่งครัวเรือนหนึ่งซื้อได้ไม่เกินสองขวดสามขวดก็ว่ากันไป นะครับ แต่บางครั้งก็อาจจะมีการลักลอบขายอะไรเงี้ยก็เรียกว่าเป็นลักษณะตลาดมืดนั่นเองนะครับ ก็คือมีการขายสินค้าที่สูงกว่าที่รัฐกำหนดนั่นเองนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือการกำหนดราคาขั้นต่ำนะครับกำหนดราคาขั้นต่ำก็คือกำหนดราคาให้สูงกว่าจุดดุลยภาพเดิมนะครับเพื่อช่วยผู้ขายนั่นเองนะครับ ขายแรงงานก็ได้ ขายผลผลิตทางการเกษตรก็ได้ นะครับ เช่นแรงงานขั้นต่ำอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดราคาขั้นต่ำเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วทีนี้พอรัฐเนี่ยนะครับมากำหนดราคาสูงกว่าจุด E ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดภาวะอุปทานส่วนเกิน ก็คือมีคนอยากจะขายเยอะ คนอยากจะซื้อน้อยครับทำให้เกิดเป็นภาวะสินค้าล้นตลาดนะครับ พอสินค้าล้นตลาดเนี่ยรัฐก็จะต้องมาช่วยเหลือดูแลนะครับ เช่นการรับซื้อสินค้าส่วนต่างไว้เองนะครับ แล้วทีนี้รับซื้อแล้วเนี่ยเก็บไว้โกดังนะครับ รัฐไปเก็บไว้ในโกดังแล้วเอาไปขายต่ออีกทีหนึ่งก็จะได้เงินกลับมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการจ่ายเงินอุดหนุนนะครับ รัฐก็เขาเรียกว่ากำหนดราคาขั้นต่ำไปเลย สมมุติเหมือนยางพาราเนี่ยแหละนะครับกำหนดที่ แปดสิบ นะครับ แต่ว่าให้คนขายเนี่ยนะครับ ก็คือคนขายก็คือคนที่เป็นชาวสวนเนี่ยไปขายตามราคาตลาดเลยนะครับ ได้กิโลละหกสิบ บาทอ่าแล้วทีนี้รัฐก็จะจ่ายส่วนที่ต่างให้ตามไปทีหลังนะครับ ตามไปทีหลัง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้ที่ครูลบไปนะครับ ก็คือเรื่องของการ ให้ลดการผลิตลงนะครับ ลดการผลิต ก็คือขอความร่วมมือนะครับ ชาวสวนบอกว่าให้ลดการผลิตลงนะครับ ผลิตข้าวน้อยๆหน่อย ผลิตยางน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นนโยบายที่ครูมองว่าไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่นะครับ การลดการผลิตเนี่ย อ่า โอเคนะครับ อ่า หมดครับ อันนี้คือทั้งหมดนะครับของการแทรกแซงและควบคุมราคาโดยรัฐนั่นเองนะครับ